เจ้าทำอะไรเซียวซาน
อืม จัดการซะ
เฮ้ย
เออ ฟังข้าอธิบายก่อน
เจ้าเป็นใคร
เออ ใช่สิ ข้าปลุกสายเลือดจักรพรรดิเงินครามแล้ว หลังจากฝึกฝนที่เมืองแห่งการสังหารและเยี่ยเซียน รูปร่างหน้าตาก็เปลี่ยนไปมาก ไม่แปลกที่จะจำข้าไม่ได้
ฮะ ทำไมเจ้าถึงมีสะพานยี่สิบสี่แสงจันทร์ของพี่ซานได้
เจ้าทำอะไรเซียวซาน
อืม จัดการซะ
เออ ฟังข้าอธิบายก่อน
ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง เราพยัคฆ์ขาว
ผู้ไปฟังข้าอธิบายก่อน
หุบปากซะ เจ้าอ้วน
เออ เฮ้ย
คลื่นแสงพยัคฆ์ขาว
สายอัคคีพญาหงส์เยอะ ฮะ
อ๋อ
<laughs> อ่าอุปกรณ์เนี่ยทำได้เหมือนของจริงนะฮะ
อะไรนะอุปกรณ์เหรอ
จูชิงเจ้าอ้วน
ทักษะวิญญาณที่สอง ปีกพญาหงส์เหินไปหาเฮ้ย
ฮะ
โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหลูกพี่ตายเขาก็บินได้
ฮะ
เราดูข้าเถอะ
เจ้าสมบัติเลื่องชื่อสองเรียกเร็ว
ผมจะฟังข้าก่อนได้ไหม
หนีไม่พ้นแล้ว เสี่ยวซาน ยินดีต้อนรับ
ดีนี่พวกเจ้ารวมหัวกันแกล้งข้า
เออเออเออ
เจ้าอ้วน ดูสิว่าอุปกรณ์นี่เหมือนจริงไหม
เออเออเออพี่พี่ซานข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้ว
เสี่ยวซาน เจ้ารู้เวลานัดของเราได้ยังไง
ครั้งหนึ่งข้าเคยกลับมาโรงเรียน แต่ได้เจอแค่ท่านอาจารย์ใหญ่วันนั้นอาจารย์ก็เลยบอกข้า จริงสิหลงหลง เมื่อครู่เจ้าว่าเสี่ยวอ้าวเป็นอะไรนะ
เสี่ยวเอ้า ข้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหม ฮะ
หลงหลง
ฮะ เสี่ยวอ้าว กลับมานะ ข้าไม่อยากให้เจ้าแข็งแกร่งข้าแค่อยากให้เจ้ากลับมา กลับมาอยู่ข้างกายข้า ต่อให้กฎสำนักจะเข้มงวดแค่ไหนข้าก็ไม่ยอมแยกจากเจ้าเด็ดขาด ห้าปีแล้ว ที่เขาหายเข้ากลีบเมฆ ข้าไม่กล้าคิดว่าเขาจะเผชิญอะไรบ้าง ข้ากลัวว่าเขา
โอ้โหฮะ เออ อ๋อ
เห็นเสี่ยวอ้าวตลกโปกฮาแบบนั้นที่จริงเขารักศักดิ์ศรีมาก เพื่อเจ้า เขามักแสดงความกล้าหาญและไม่ย่อท้อ หวังว่าสำหรับเขา สัญญาสิบปีจะเป็นเรื่องดีนะ
เจ้าพูดน้อยๆหน่อยเถอะ หลงหลงเจ็บเกินพอแล้ว
หลงหลงอย่าร้องไห้เลยจะต้องมั่นใจในตัวเสี่ยวอ้าวเราก็ต่อไปเถอะ
นอกจากการรอคอยเขายังทำอะไรได้อีกล่ะ เขาเสียใจจริงๆ เสียใจที่ตอนนั้นปล่อยเขาไปโดยไม่ค้านเขาไว้กลับให้เสี่ยวอ้าวแบกรับคนเดียว เขาเป็นแค่วิญญาจารย์สายอาหารเองนะ แล้ววงแหวนวิญญาณด้วยตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
<sighs>